พบกับอาจารย์ก๊อปปี้สายมู Channel ที่ปรึกษาธุรกิจด้วยจิตสัมผัส คำทำนายคนเกิดปีระกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาโดยรวมของคนเกิดปีระกา จังหวะชีวิตจะมีความผันผวน ผันแปร ไม่ดีเอามากๆในหลายๆเรื่องด้วยกัน แทบจะพูดได้เลยว่าเป็นช่วงจังหวะขาลงของชีวิตเลยทีเดียว เนื่องจาก ปีที่ผ่านมา หลายๆปี ปีระกาดีมาตลอด ตอนนี้มันเหมือนช่วงครบรอบ สิบสอง ปีที่จะเจอปีชง ทำให้ชาวระกาทั้งหลายต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับกับทุกๆเรื่องราวที่มักจะมีแต่เรื่องไม่ค่อยดีและร้ายๆเข้ามาสู่วงจรของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการดำเนินธุรกิจหรือรับผิดชอบภารกิจการงานต่างๆอยู่ก็ตามมักจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานานานับประการที่ถาโถมเข้ามาด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่จังหวะก้าวเดินชีวิตจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวซึ่งตรงข้ามกับช่วงสองปีที่ผ่านมาได้แต่เสวยสุขรับความสำเร็จรับความภาคภูมิใจอย่างเต็มเปี่ยมตอนนี้จะมีการผันผวนผันแปร จากสิ่งที่ดีก็กลายเป็นความขัดแย้งจากมิตรก็อาจจะนิ่งๆเฉยๆหรืออาจจะกลับกลายเป็นศัตรูไปเลยก็ได้บางคนบางเรื่องจากเคยราบรื่นก็กลายเป็นกิจการติดขัด ไม่ค่อยไหลลื่นเหมือนช่วงก่อนหรืออาจจะหยุดชะงักการก้าวหน้าก็นิ่งเฉยค่อยๆกลายเป็นถอยหลัง ซึ่งต้องทำให้เรารู้จักปรับตัวเพื่อจะรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นที่ประเดประดังเข้ามาไม่ค่อยสู้ดีบางเรื่องอาจจะหนักสุดจนแทบทนไม่ไหวก็มีความเป็นไปได้สูงที่เราอาจจะมีความเครียดหากธุรกิจของเราเนี่ยกำลังทำ ดำเนินการในความเสี่ยงหรือการแข่งขันในตลาดที่สูงก็มักจะเสียหายหรือขาดทุนเอามากๆชนิดนี้ต้องทำใจขนาดกู้หนี้ยืมสินมาอุดช่องโหว่ต่างๆเพื่อจะให้ผ่านปัญหาอุปสรรคนานาไป ได้ทางที่ดีถ้าเกิดมีหุ้นส่วนหรือคู่ชีวิตหรืออะไรก็อาจจะเอาคนคนนั้นมาเป็นชื่อหลักในบริษัทหรือในธุรกิจของเราเพื่อแก้ปัญหาของดวงไปได้บางส่วน เพราะธุรกิจการงานที่ดูไม่ค่อยจะดี อาจจะมีปัญหา ทำให้หยุดชะงักได้และก็อาจจะมีภาวะหนี้สินตามมาบางครั้งถ้าเกิดเราทำอะไรที่มันเสี่ยงๆที่ไม่มั่นใจอาจถึงขั้นล้มละลายหรือปิดกิจการไปก็ได้ต้อง ใช้สติเอามากๆแล้วก็อย่าใจร้อนทำอะไรค่อยๆคิดค่อยๆทำส่วนข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือที่อยู่ในองค์กรบริษัทที่กินเงินเดือนประจำ ก็จะมีโอกาส โยกย้ายสู่สถานที่แย่กว่าเดิมหรืออาจถูกลดขั้นลดตำแหน่งลดบทบาทจากที่เคยมีอำนาจก็กลายเป็นหมดบารมีไม่มีลูกน้อยบริวารให้ความช่วยเหลือต้องดิ้นรนทำงานด้วยตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่อาจเกิดการท้อแท้เบื่อหน่ายหรือทั้งหรือถึงขั้นอยากจะลาออกเลยก็ได้ช่วงนี้ขอให้คุณอดทนใจเย็นๆโดยเฉพาะคนมีการประจำอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือนายจ้างหรือหัวหน้างานเพราะจะทำให้เราเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศตกต่ำในเรื่องภารกิจหน้าที่การงาน อย่างที่บอกคนเราถ้าดวงตกมันจะมีเหตุการณ์เคราะห์ซ้ำกรรมซัดทำให้เราเนี่ย มีเหตุหลายๆอย่าง ดังนั้นเราต้องประคองสติยึดมั่นในความดีค่อยๆปฏิบัติไปและทุกๆอย่างก็จะค่อยดีขึ้นครับ การเงินและโชคลาภของคนเกิดปีระกา ก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือสภาพการเงินจะมีการติดขัด ฝืดเคืองไม่ค่อยคล่องเงินไม่ค่อยมีเข้ามารายจ่ายมีมากกว่าที่คิดแล้วก็ควบคุมไม่ได้ ดังนั้นอาจารย์ก๊อปปี้แนะนำให้เราควรจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็ลงทุนในสิ่งที่ควรจำเป็นและสิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็อย่าอย่าไปซื้ออย่าไปหาเพราะไม่งั้นมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับสภาพการเงินสภาพคล่องมากและมันก็จะเป็นปัญหาเชื่อมโยงไปในทุกๆระบบทำให้เราเกิดความเครียดไปได้ ดังนั้นเราต้องประหยัดตัดรายจ่ายต่างๆที่ไม่จำเป็นออกไป แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงินหรือไปค้ำประกันใครเด็ดขาดก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะเสียมากกว่าได้และอาจจะมีในเรื่องของ คดีความเข้ามาทำให้ มีปัญหาขึ้นโรงขึ้นศาลหรืออาจถึงขั้นติดคุกติดตารางเป็นตัวตายตัวแทนหรือแพะรับบาป ไปโดยที่ไม่ไม่ใช่เรื่องของเราเลยดังนั้นขอเตือนว่าอย่าหาเรื่องหาราวอย่าหาหาเหาใส่หัวจะดีสักกว่าแล้วก็ควรเลือกคนที่จะคบอย่าคบคนที่ไม่ดีหรือคนที่สีเทาๆเพราะว่าจะมีปัญหาพาเคราะห์พากรรมมาหาเรา อย่างที่บอกตอนนี้อยู่นิ่งๆดีที่สุดครับ ความรักของคนเกิดปีระกา ตอนนี้เป็นปีชงทำให้ ผลทางด้านอารมณ์ความรู้สึกมักจะมีความพลิกผันกลับกลายเป็นไม่ค่อยดีไม่มีความสุขในอารมณ์มากนักมักมีความหงุดหงิดฉุนเฉียวได้ง่ายปกติปัญหาไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่จะน้อยจะมากก็ทำให้เกิดการปะทะอารมณ์ความรู้สึก ที่ปกติมักจะนิ่งๆเฉยๆอยู่แล้วปีนี้กลับกลายเป็นเอาเรื่องเกิดความขัดแย้งได้ง่าย จึงเป็นช่วงที่คนรักคู่ครอง มีความเข้าอกเข้าใจกันน้อยลงต้องระมัดระวังอย่าถือโทษโกรธเคืองถ้าเกิดเป็นไปได้ก็แค่ หันหน้าอย่าคุยกันอย่าปะทะกันดีกว่าแล้วก็ถ้าเกิดคนไหนมีอะไรที่ผิดใจกันให้รีบปรับความเข้าใจกันไม่งั้นอาจจะมีโอกาสถึงขั้นแตกแยกเลิกคบหา แยกห้องแยกห้องนอนกันได้ หรือจนถึงเลิกลากันเลยก็มีต้องขอให้คุณทั้งสองอดทนอดกลั้นช่วยกันยับยั้งให้ผ่านชีวิตที่มีปัญหาไปเรื่อยๆอย่าพยายามหงุดหงิดอารมณ์ใส่กันแนะนำว่าให้คุณควร ชวนกันไปทำบุญไหว้พระก็จะให้ทำให้ทุกๆอย่างจากหนักเป็นเบาหรือมีการพาไปทานข้าวนอกบ้านเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวบ้างก็จะช่วยให้บรรยากาศในบ้านมันค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น วัยรุ่นอายุสิบเก้า สิบแปดย่างสิบเก้าจะเป็นช่วงที่มีเคราะห์ เป็นหนักเป็นสองเท่าดังนั้นควรจะมีสมาธิในการเรียนเพราะไม่งั้นจะมีเรื่องเสียได้โดยเฉพาะเรื่องความรักอย่าเพิ่งริรักในวัยเรียนอาจจะทำให้เกิดการใจแตก ดังนั้นให้คบหาดูใจไปก่อน อย่าเพิ่งชิงสุกก่อนห่าม ส่วนคนที่อายุ สามสิบ ย่าง สามสิบเอ็ด มักจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาทำให้วุ่นวาย เสียเงินเสียทอง ก็เป็นเพื่อนกันดีที่สุด ค่อยๆว่ากันไป ไม่งั้น อย่างที่บอกช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่เหมาะเอาอย่างมากๆครับ ด้านสุขภาพของคนเกิดปีระกา ช่วงนี้จะมีอาการที่ไม่ค่อยปกติ ปวดหัวตัวร้อน สามวันดี สี่วันไข้ และบางครั้งโรคก็เป็นโรคแปลกๆที่ มันเหมือนเขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรมหาทางแก้ไขลำบาก ก็พยายามไปทำบุญไหว้พระ ไปถวายสังฆทานยาบ้างปล่อยปลาตามกำลังวันบ้าง ก็จะทำให้จากหนักเป็นเบาขึ้นจากร้ายก็กลายเป็นดี ทุกๆอย่างก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เด็กที่อายุ หก ย่าง เจ็ด ขวบผู้ปกครองต้องระมัดระวังให้ดีเป็นพิเศษ เพราะปีนี้มีเคราะห์โดยเฉพาะเรื่องเจ็บๆป่วยๆ รถเฉี่ยวชนพลัดตกหกล้มถูกของบาดระวังฟืนไฟ แล้วก็อายุ สิบแปด ย่าง สิบเก้า ต้องระมัดระวังคอยดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของการเรียน เพราะว่าไม่เช่นนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องการเรียนตกต่ำสอบไม่ได้เข้ามหาลัยที่ดีๆไม่ค่อยได้ แล้วก็เด็กอาจจะมีความเครียด ผู้ปกครองต้องให้การเอาใจใส่ดูแลเป็นเพื่อนที่ให้ลูกเนี่ยมีอะไรก็สามารถ มาคุยกับเราได้ทุกเรื่องครับ ผู้หญิงปีระกาที่ดวงเข้ามีเคราะห์ก็คือช่วงอายุ ห้าสิบสี่ ย่าง ห้าสิบห้า จะมีปัญหาหนักสุดในรอบหลายปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพที่อาจจะล้มหมอนนอนเสื่อจนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล หรือบางคนอาจจะมีการเข้า ไอ ซี ยู เลยก็ได้ เรื่องธุรกิจการงานก็มีเหตุต้องตัดสินใจ ถ้าผิดพลาดเสียหายอาจจะเกิดการขึ้นโรงขึ้นศาลกันได้ ส่วนคุณผู้ชาย ที่มีเคราะห์ก็คือช่วงอายุ สิบแปด ย่าง สิบเก้า ควรมีสติต้องรู้จักควบคุมตัวเองให้มากที่สุด มิฉะนั้นจะพลาดจาก ถึงชีวิตได้ ต้องแก้ปัญหาไม่รู้จบไม่รู้สิ้นควรใส่ใจเรื่องการเรียนให้มากๆ คุณผู้ชายที่มีอายุ สี่สิบสอง ย่าง สี่สิบสาม ต้องมีความอดทนใจเย็นห้ามบุ่มบามใจร้อนเด็ดขาด จะทำให้มีเรื่องคอขาดบาดตายเกิดขึ้นได้ง่าย อาจมีการโยกย้ายเปลี่ยนที่ทำงานโดยไม่ตั้งใจหรือแย่กว่าเดิม มากขึ้น การเดินทางก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุหรือโดนลูกหลง แล้วก็คุณผู้ชายอายุ เจ็ดสิบแปด ย่าง เจ็ดสิบเก้า ในปีนี้อาจจะมีการเจ็บเจ็บป่วยๆ ทำอะไรก็ติดตามเรื่องพลัดตกหกล้ม ลูกหลานต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องทำบุญสะเดาะเคราะห์ หรือดูดวงก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเข้ามาตอบให้ ก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีกายวาจาใจเป็นสารพัดนึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาเดินทางที่ไหนก็คลาดแคล้วปลอดภัย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ